นั่นเนี่ย
นี่ไง
อะไรอ่ะ
พระพานวะ
นวะเหรอ
สวยๆ
อ๋อ เท่าไหร่พี่
พี่เอา 13,000
13,000 อุ้ย ราคาตึงอยู่นะ
สวยๆ เลย
10,000 แล้วกันพี่
เอาไป 12,000 แล้วพี่
ฮะ
12,000
12,000 เหรอ โอ้โห มันน่าจะ
ไปมานั่งโต๊ะบ้างดิ เขาถามพระ
ตื่นแต่ตี 2 ยังไม่ได้กินข้าว หิว
เฮ้ย มีคนมาถามพระตั้งเยอะเนี่ย
เมื่อกี้น่ะ ไป ไปมานั่ง
นี่หนีไปไหนมาวะเนี่ย
โอ้ย เดินบ้าง
ตลอดทุกวันทุกครั้ง
อันนี้ 12,000 นะพี่
12,000
อ่ะ โอเค จัดไป
นี่เอาไหม
แล้วใส่อะไรอีกอะ
ระฆังนิยม
เท่าไหร่
นั่งกับเพื่อนมา เพื่อนมันจะเอา 25,000 ว่ะ ได้ไหม
24,000 แล้วกัน
ได้ ได้ ใส่ถุงให้หน่อย
โอเคพี่ เดี๋ยวใส่รวมกัน เดี๋ยวคิดตังค์รวมก็ได้ รวมได้นะ
ได้ ได้
เดี๋ยวไปแบ่งกันเอง
เอาเปาไหม
ไม่เอา